อร่อย ใช่เขาจะมีหัวไชโป๊หวานเป็นถั่วนะคะ ถั่วลิสงเราเอามาป่นนะ หัวไชโป๊หวานแล้วก็ มาทำให้ขนมนะคะไส้ข้าวเกรียบอ่อนนี่เลยนะคะเพื่อนๆ มีพริกขี้หนูด้วยนะคะ นุ่มมากเลยค่ะแป้งเขานุ่มมากๆสวัสดีค่ะเพื่อนๆอันนี้พี่นุ้ยก็จะมีขนมนะ ข้าวเกรียบอ่อนนะคะข้าวเกรียบอ่อนอันนี้เลยนะคะนี่ อันนี้ก็จะเป็นผักกาดนะ ผักสลัดเรานี่เองนะคะโรย โอเคค่ะแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย ขนมนะคะไส้ข้าวเกรียบอ่อนนี่เลยนะคะเพื่อนๆ มีพริกขี้หนูด้วยนะคะ เอามาแนมนะคะ อร่อย เอามาแนมนะคะ อร่อย สวัสดีค่ะเพื่อนๆอันนี้พี่นุ้ยก็จะมีขนมนะ ข้าวเกรียบอ่อนนะคะข้าวเกรียบอ่อนอันนี้เลยนะคะนี่ โอเคค่ะแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย นุ่มมากเลยค่ะแป้งเขานุ่มมากๆ ใช่เขาจะมีหัวไชโป๊หวานเป็นถั่วนะคะ ถั่วลิสงเราเอามาป่นนะ หัวไชโป๊หวานแล้วก็ มาทำให้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อันนี้พี่นุ้ยก็จะมีขนมนะ ข้าวเกรียบอ่อนนะคะข้าวเกรียบอ่อน อันนี้เลยนะคะนี่ ถั่วลิสงป่นนะ แล้วก็มีมะพร้าวนะ บางที่ก็ไม่มีมะพร้าวนะ บางที่ก็ขนมนะคะ ไส้ข้าวเกรียบอ่อน นี่เลยนะคะเพื่อนๆ มีพริกขี้หนูด้วยนะคะ อร่อย ผ้าขาวนะ เอามาผ้าขาวบาง เอามาหุ้มปากหม้อนะคะ แล้วเราก็เอาแป้งเนาะ หยอดลงไปเกลี่ยๆ แล้วก็จะทำไส้โอเคค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย ไส้เขาจะมีหัวไชโป๊หวานเป็นถั่วนะคะ ถั่วลิสงเราเอามาป่นนะ หัวไชโป๊หวานแล้วก็ มาทำให้ เขาจะมีแป้งนะคะ แป้งเข้าไปหยอดนะ เขาจะมีเป็นเหมือน ซึ้งหรือขวด ที่ใส่น้ำนะ แล้วก็จะมีผ้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อันนี้พี่นุ้ยก็จะมีขนมนะ ข้าวเกรียบอ่อนนะคะ ข้าวเกรียบอ่อน อันนี้เลยนะคะนี่ อร่อย เอามาแนมนะคะ อร่อย ถั่วลิสงป่นนะ แล้วก็มีมะพร้าวนะ บางที่ก็ไม่มีมะพร้าวนะ บางที่ก็ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อันนี้พี่นุ้ยก็จะมีขนมนะ ข้าวเกรียบอ่อนนะคะ ข้าวเกรียบอ่อน อันนี้เลยนะคะนี่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อันนี้พี่นุ้ยก็จะมีขนมนะ ข้าวเกรียบอ่อนนะคะ ข้าวเกรียบอ่อน อันนี้เลยนะคะนี่ อันนี้ก็จะเป็นผักกาดนะ ผักสลัดเรานี่เองนะคะ โรย ขนมนะคะ ไส้ข้าวเกรียบอ่อน นี่เลยนะคะเพื่อนๆ มีพริกขี้หนูด้วยนะคะ แบบให้ละเอียดนะเราเอามาผัดกับน้ำตาลปี๊บนะคะเนี่ย ผ้าขาวนะเอามาผ้าขาวบาง เอามาหุ้มปากหม้อนะคะแล้วเราก็เอาแป้งเนาะ หยอดลงไปเกลี่ยๆแล้วก็จะทำไส้เขาจะมีถั่วนะถั่วลิสงนะคะ ถั่วลิสงแล้วก็เนี่ย เขาก็จะมีถั่วลิสงมีน้ำตาลนะแล้วก็ เอามาป่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักกาดนะ ผักสลัดเรานี่เองนะคะโรย ผ้าขาวนะเอามาผ้าขาวบาง เอามาหุ้มปากหม้อนะคะแล้วเราก็เอาแป้งเนาะ หยอดลงไปเกลี่ยๆแล้วก็จะทำไส้ โอเคค่ะแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย โอเคค่ะแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย จะมีหมูสับผสมด้วยแล้วแต่นะเป็นหัวไชโป๊หวานนะเอามาผัด นะคะมาผัดทำเป็นไส้นะคะ ไส้ผ้าขาวนะเอามาผ้าขาวบาง เอามาหุ้มปากหม้อนะคะแล้วเราก็เอาแป้งเนาะ หยอดลงไปเกลี่ยๆแล้วก็จะทำไส้ ผ้าขาวนะเอามาผ้าขาวบาง เอามาหุ้มปากหม้อนะคะแล้วเราก็เอาแป้งเนาะ หยอดลงไปเกลี่ยๆแล้วก็จะทำไส้เขาจะมีถั่วนะถั่วลิสงนะคะ ถั่วลิสงแล้วก็เนี่ย เขาก็จะมีถั่วลิสงมีน้ำตาลนะแล้วก็ เอามาป่นนะคะผ้าขาวนะเอามาผ้าขาวบาง เอามาหุ้มปากหม้อนะคะแล้วเราก็เอาแป้งเนาะ หยอดลงไปเกลี่ยๆแล้วก็จะทำไส้ ผ้าขาวนะเอามาผ้าขาวบาง เอามาหุ้มปากหม้อนะคะแล้วเราก็เอาแป้งเนาะ หยอดลงไปเกลี่ยๆแล้วก็จะทำไส้ อร่อย ก็จะมีแป้งนะคะแป้งเข้าไปหยอดนะเขาจะมีเป็นเหมือน ซึ้งหรือขวด ที่ใส่น้ำนะแล้วก็จะมีผ้า เขาจะมีแป้งนะคะ แป้งเข้าไปหยอดนะเขาจะมีเป็นเหมือน ซึ้งหรือขวด ที่ใส่น้ำนะ แล้วก็จะมีผ้าเอามาแนมนะคะ อร่อย นุ่มมากเลยค่ะแป้งเขานุ่มมากๆเขาจะมีถั่วนะ ถั่วลิสงนะคะ ถั่วลิสงแล้วก็เนี่ย เขาก็จะมีถั่วลิสงมีน้ำตาลนะ แล้วก็ เอามาป่นนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อันนี้พี่นุ้ยก็จะมีขนมนะ ข้าวเกรียบอ่อนนะคะข้าวเกรียบอ่อน อันนี้เลยนะคะนี่